แต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ชกครับ
คู่นี้ในกำหนดห้ายกนะครับแต่ไม่เต็ม เวทนะครับต่อยสองนาทีพักสองนาทีครับ ยกที่หนึ่งครับเริ่ม แดงเพชรภูพานน้ำเงินเพชรส่องดาว เออไม่ใช่นะครับ เออใช่ละใช่ละนะครับเพชรภูพานกับเพชรส่องดาว แดงเพชรภูพานอพลมาศนะครับน้ำเงินเพชรส่องดาวปอประพิษยิม แข้งมาแข้งคืนแข้งขวาต่อยขวาเพชรภูพานเพชรส่องดาวก็ไม่ยอมไม่กินเปล่ากินฟรีเหมือนกัน แข้งขวาสูงเพชรส่องดาวแข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาเจาะยางต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาแข้งขวาพยายามแม่รอบวกรอสวนรอโต้อยู่เหมือนกัน เพชรภูพาน เพชรส่องดาวนี่ จังหวะฉายจังหวะ เปิดมาก็ใส่เป็นชุดเหมือนกันนะครับ แข้งขวาเพชรภูพาน แข้งซ้ายมาเพชรส่องดาวสลับด้วยแข้งขวา แข้งขวาแรกมา คุณตีผมตีครับแข้งซ้ายต่อยขวาเข้าไปเพชรภูพาน
การคอยดิ
แข้งซ้ายเขี่ยพับในไปทีหนึ่งเพชรภูพาน
สาวแอนครับ สาวสาวเราตีตาแล้วตาแดงนะครับเตะเขาตานี่โป้จุก
ขยับ
นี่โป้ต้องเตะเขาตาเลยครับ
ค่อยๆโยกค่อยๆสร้างจังหวะให้กับตัวเอง
นี่โป้งเตะเข้าตาเลย
ถีบเท้ากระชับพื้นที่เข้ามา เพชรส่องดาววางแข้งขวาไว้แข้งขวาแรกโต้เหมือนกันเพชรภูพาน
ไม่ได้ตัวเองก็หล่นไปเหมือนกัน
แข้งขวาแลกซ้ายแข้งซ้ายของเพชรภูพานแข้งซ้ายต่อยขวาหมัดหมัดแลกกัน ป้าใครจะโดนใครจะหล่นก่อนกันแน่ ต่างฝ่ายต่างมาเยี่ยมมาดีด้วยกันสักครู่หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวตามกันต่อยกที่สองแหมผ่านไปหนึ่งยกถือว่าแลกอาวุธได้สนุกตื่นเต้นเลยทีเดียว นะครับทั้งภูพานและก็เพชรส่องดาว นี่แหละครับคือความสนุกที่นี่ตรงนี้นะครับจากการสร้างสรรค์ผลงานประกบคู่มวยโดยทาง แล้วก็ป๋าเดชก็ยัง มีเจตนารมณ์ว่าว่าวันสุดท้ายวันที่สิบสามนะครับมีรางวัลพิเศษมอบรางวัลให้คู่มวยดูเดือดด้วย ว่าอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวยังไง รอชมวันที่สิบสามนะครับว่ารางวัลคู่มวยดูเดือดจากป๋าเดชแกจะให้คนละเท่าไหร่
น้ำน้ำ น้ำเด้อ น้ำน้ำน้ำ เอาอีกเลยการค่อยเก็บข้างหน่อยเก็บข้างต่อยเก็บข้างหน่อยดิ
ยกต่อไปจะเป็นยกที่สอง แดงเพชรภูพานอพลมาศน้ำเงินเพชรสองดาวปอประพิษยิม
แบ่งกันเสียดีๆแล้วนะ แบ่งกันเสียดีๆ
มิตรรักแฟนหมัดมวยขาจรขาประจำวันนี้ถือว่าโอ้โหเลยครับหนาตาเลยทีเดียว
แบ่งกันเสียดีๆ
นะครับ ประชาสัมพันธ์บอกกันไปเยอะๆครับอีกสองคืนที่เหลือครับ บนเวทีครับยกที่สอง ครับแม่ เมื่อไม่ได้เจตนาก็ขอโทษขออภัยนะครับน้ำใจนักกีฬา นะครับสู้กันด้วยกฎกติกามวยไทย แข้งขวาแลกกันเพชรภูพานเพชรสองดาว หมัดขวาหมัดซ้ายเข้ามาเพชรภูพาน แข้งซ้ายต่อยขวา พยายามโต้ด้วยแข้งเหมือนกันเพชรสองดาว แข้งขวาไว้ เพชรภูพาน ค่อยๆสร้างจังหวะค่อยๆโยก เก็บระยะวัดอาวุธกันอยู่วงนอกชิงจังหวะ แข้งแข้งขวามาแข้งขวาคืนขวาไปอีกทีหนึ่งเพชรสองดาว แข้งขวา แม่ โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแข้งขวาสูงนะครับกรรมการนะขึ้นไปปฐมพยาบาลหน่อยเร็ว ขึ้นไปปฐมพยาบาลหน่อย แม่แข้งเดียวก็เสียวได้นะครับนาลายปั่นเสียนของ เพชรภูพานครับแม่ตวัดเข้าก้านคอ นะครับชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาไปในยกนี้เลยนะครับแม่เผลอนิดเดียวมวยกำลังสู้กันได้สนุกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับเรียนเชิญท่านนะครับเสี่ยเอกเอฟเอ็มอาร์เอฟ เสี่ยเอกสอนสิรินทาครับให้เกียรติขึ้นนะครับมอบซองให้นักมวยคู่นี้ทั้งคู่เลยครับเสี่ยเอกสอนสิรินทาครับ